ครับสวัสดีครับผมสุนทรเชื้อสิงห์นะครับ สมาชิกผู้นำจูนิไลนะครับมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องนะครับมาเบิงชุดนะครับคุมค่าหญ้าในนาข้าวนะครับ ชุดนี้นะครับ จะเฮ็ดให้เขาแตกกอได้ดีแล้วก็หญ้านะครับเบิ่งหญ้านะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งหญ้าเด้อครับเด้อชุดนี้กำลังเริ่ม เริ่มเป็นสีม่วงแล้วนะครับหญ้าใบแหลมของเฮานะครับหรือหญ้าใบกว้างสังเกตเบิ่งก็จะ บ่เห็นเลยครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเขาครับกำลังแตกกอเลย สวยงามนะครับโดยเฉพาะอ่ายูนิคพระเอกเขานะครับบวกลงไป ตัวนี้จะเป็น ตัวซอยในเรื่องของการบำรุงดินนะครับตกใส่ดินบำรุงดินครับตกใส่ใบเป็นปุ๋ยให้กับพี่น้องนะครับแล้วก็สามารถผสมปุ๋ยเคมี ที่พี่น้องมีอยู่ในมือก็ได้นะครับตัวนี้เป็นอเนกประสงค์บวกชุดคุ้มค่านะครับบ่ว่าจะเป็นที่โพนา เซเจอร์และกะ เอ็นเกของเราครับชุดเด็ดขาดครับเขาเรียกว่าชุดแปลนปานปัดนะครับนี่ก็อยากแนะนำพี่น้องนะครับสำหรับผู้มีปัญหานะครับในเรื่องของหน้าเขา นะครับหญ้าหลายนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่หมายเลขนะครับศูนย์ แปด ศูนย์นะครับเจ็ด สอง ศูนย์ หก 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 เก้านะครับอยากฝากพี่น้องไว้นะครับเด้อนะครับผู้มีปัญหาในหน้าเขาทาหญ้าหลายครับจังได้พี่น้องก็บ่ได้เขานะครับมื้อนี้ก็ฝากไว้นะครับ รอบหน้าสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับผมสวัสดีครับ